สวัสดีครับ ทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำไส้ตันพี่น้อง ตำไส้ตัน มื้อนี้เทสไมค์ใหม่พร้อม <laughs> มาแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง มา โอ้ มา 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 โอ้ ข้าวมันเหี่ยๆ ไหมพี่น้อง มันข้าวเก่าเนาะ นึ่งจั่งใดก็เหี่ยไหม พี่น้องมีวิธีบ่ มีวิธีเฮ็ดให้มันบ่เหี่ยบ่ นี่เลย นึ่งโดนแล้วก็แล้ว กรุบๆ ดีพี่น้อง แซ่บเลยครับ มาเก็บเห็ด มันบ่ออก เห็ดเผาะ แต่ว่าเพิ่นว่าเห็ดเผิ้งขมหลายอยู่ เดี๋ยวสิไปอีก ช่วงเช้าไปบ่ได้ คนแตกยุบๆ อยู่ ตำบักเขือม่วงใส่นำ อ่อนๆ เนาะ เดี๋ยวพี่น้อง เอาส้มผักเสี้ยนมากินกันนะ <laughs> ส้มผักเสี้ยน โอ้ย ไปเหยียบอันตอไม้ โอ้ เจ็บเห็น ทะลุเกิบบูทเลยพี่น้อง เสียบเลือดแตกออก โอ้ ตาย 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 ส้มผักเสี้ยนแซ่บๆ เนาะ อ่อมหมูก็มีเด้พี่น้อง ส้มผักเสี้ยนกับอ่อมหมู โอ้ย นี่ ผักเสี้ยน อ่อมหมู แม่น้องแพรอ่อม โอ้ย มา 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 เอ้ย ส้มผักเสี้ยน ปั้นกินข้าววะ ปั้นกินข้าวว่าสิไปอีก เออ ข้าวไหม แม่เฒ่าคั่น แซ่บแซ่บ น้ำก็แซ่บ เบ้อ เขาเอิ้นม่อนคอดีตะนะ คนคันแซ่บก็แซ่บเด้พี่น้อง คนคันบ่เป็นก็บ่แซ่บเด้ ส้มผักแซ่บบ่แซ่บ ซิมเบิ่งน้ำรู้เลย อันน้ำส้มๆ นัวๆ จักหน่อยน่ะ โอ้ สุดยอด ม่อนคอ รองคอดีตะนะ โอ้ย ข้าวคือเหี่ยๆ แท้พี่น้องเอ้ย <laughs> เสียดายเด้ นั่นแหละพี่น้อง กินหลายมันสิย่างโคกบ่ได้อะ มาเก็บเห็ดเผิ้งขมมา เอามาต้มพอดีจืดๆ ขมจักหน่อย อำๆ แกง ไป พี่น้อง ขอบคุณทุกแรงทุกซับทุกการติดตามนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งพร้อม โอเคครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ